เก็บผักไปใส่สุกี้เด้อค่ะ เบิ่งผักชีเฮาจนว่าแก่เบิดแล้ว อันนี้เฮาสิเอาฮาก โอ้โห ดึงบ่ได้ฮากเลย แก่เบิดแล้ว เอาฮากไปใส่น้ำจิ้มเด้อค่ะ แก่แล้ว แก่แล้ว อันนี้เป็นจิงจูฉ่าย เก็บจิงจูฉ่ายใส่ไปนำ หลากหลายผักเด้อค่ะ อันมื้อนี้สิเป็นผักสุกี้ ผัก อิหยังก็ผักบุ้งเด้อค่ะ ได้ผักบุ้ง เก็บผักบุ้งในคลองมา เพราะว่าผักเฮายังบ่ทันได้ใหญ่ ดูสิค่ะ กวางตุ้งก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ กินบ่ทันได้ กินอันที่มันกินได้ก่อน นี่จิงจูฉ่าย ใส่ใบตังโอนำ ใบตังโอก็หอมๆ เนาะค่ะ นี่ ส่ำนี้ก็พอได้แล้วเนาะ นี่ อันนี้เป็นผักหอมๆ เฮา ใส่ส่ำนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวมาเฮ็ดน้ำจิ้มก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศเด้อค่ะ ส่วนวัตถุดิบของเราก็มีแค่นี้แหละ น้ำจิ้มเนี่ย ก็มีซอสมะเขือเทศ แล้วก็มีกระเทียม ไผสิใส่พริกก็ซอยพริกใส่ได้ แล้วก็รากผักชี แค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็เฮาเติมน้ำต้มสุกใส่นำก็ได้ เพื่อลดความเข้มข้นนะคะ ตอนเฮาจะกินมันจะโอเคกว่า อ๋อ แล้วก็มีงา งาคั่ว แล้วก็เฮาก็มาบดให้ละเอียดเลยค่ะ นี่เป็นงาคั่วที่เฮาบดแล้วเด้อค่ะ เป็นงาขาว ใส่ลงไป แล้วก็กระเทียม ตามด้วยรากผักชีเด้อค่ะ รากผักชีเฮาก็สิสับละเอียดคือกัน สับให้ละเอียดเลยเด้อค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเฮาสิพักไว้ก่อน บัดนี้เฮาก็สิไปเฮ็ด ไปต้มน้ำ เอาน้ำต้มสุกมาใส่เนาะค่ะเนาะ ต้มน้ำสุกี้เฮา เฮาจะมาเตรียมเส้นไว้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นไข่เด้อค่ะ ตีใส่กับวุ้นเส้นเฮา อันนี้ใส่ไว้ตอน ใส่ตอนสุดท้ายเลยเด้อค่ะ คนใส่ คนโคเลโคเลให้เข้ากัน ต้มน้ำ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปค่ะทุกคนค่ะ เฮามีเห็ดสามอย่าง มีออรินจิ ชิเมจิ แล้วก็เห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็ใส่เกลือชมพูเฮาลงไป มีแครอทนำหน่อยหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ เพิ่มสีสัน เดี๋ยวน้ำเดือดเฮาจั่งสิมาใส่ ผักลงไป เห็ดสุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไป วันนี้เราใช้เป็นผักบุ้งนะคะ มีผักบุ้งแล้วก็มี ตั้งโอ นะคะ แล้วก็ จิงจูฉ่าย อย่างละเล็กอย่างละน้อย โอ้โห อย่างละน้อยผักบุ้งโคตรเยอะ อาจจะไม่หมดผักบุ้งเอาไปผัดด้วยแล้วกัน แล้วอีกเมนูหนึ่ง เยอะเกิน แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นนะคะทุกคน ทีนี้น้ำจิ้มเรานะคะ เราจะเติมน้ำซุปลงไปนี่แหละ น้ำซุปผักเรานี่แหละ น้ำต้มผักเรานี่แหละ ใส่ลงไปหน่อยนึง ก็จะได้ไม่ข้นนะคะ ก็โคเลโคเล นี่น้ำจิ้มเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ โอ้โหควัน นี่ ใส่ผักชีลงไปด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วน้ำจิ้ม เหลือ น้ำต้มผัก เสร็จแล้วเราก็จะใส่ เส้นลงไปได้ สุดท้ายนะคะตอนสุดท้าย น้ำข้นๆอย่างนี้เลยนะคะทุกคนแล้วเราก็จะใส่น้ำจิ้มลงไป แค่นี้ก็กินได้แล้ว เมนูง่ายๆนะคะทุกคนวันนี้ ไปลองชิมกัน ร้อนเลยนะคะทุกคน จะกินได้บ่เราบ่เทื่อนี่โอ้ยขอเสียภาษาลาวหรือภาษาไทยนี่ลืมข้าว <laughs> โอ้ยหอม โอ้ยลวกปากซะเนาะ <laughs> แซ่บอยู่ค่ะทุกคนค่ะเฮ็ดเองกินเอง นี่ประมาณนี้ละ คนๆเลย ขอบคุณที่ตามรับชมฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เราด้วยค่ะเด้อ phen khemmarat เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย